ข้างในนี้
เต็มคาราเบลมื้อนี้พี่น้อง หา
อยากเรื่องเหรออยากเรื่องเหรอ
ตีกันทางไหนญาตินอนห้อง ไอ้เทนอย่าเฮ็ดน้อง
เหยียบกันเด้อลูกเหยียบกันเด้อ ผมโตเลยว่าหยอกกัน
เทน
โอ้ย
แล้วเราว่าข้าวแกงอันนี้เขียวนี่ก็ได้
โอ้ย
เทมันก็นำกัน ไอ้เทนอย่าเฮ็ดน้อง เทน ยังลูกยัง
ไอ้นี่ทำไมกางเกงน้องเปียกอ่ะ
น้ำถึง น้อย
ไอ้ที่กินอะไรอ่ะ
แซ่บบ่ หอมบ่
คือตัวไหน ตาขาวกันที่สุดเลย
สบายดีป่าลุงลูก
ลุยได้ยงบอล
ป้าเต็มห้อง มันมีนอนอัดกันหาหกคน
จะนอนที่นี่จะนอนที่นี่นอนที่นี่ เอ
นอนโลดป้าประหมมานอนย่างยายไปโลดไปอยากนอนกะ
Baby baby baby
ประหยัดค่าไฟ
hello baby hello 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 hello
ขากบ่ลูก
baby hello hello
หมอน้องว่าสิกำลังสิรับหมอน้อง
hello hello
เป็นได้อิ่มบ่สู้ไปกินมันเกิด
อุ้ย baby hello hello hello
ร้อยได้กินยังแน่ร้อย ร้อย ร้อยกับบ่ร้อย
เอา ตอบคอมเมนต์
คอหักเลยคอหักลุกลุก
ร้อยร้อย
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เห็นอยู่ อ้าวโทรศัพท์โทรศัพท์ฉันหายอ้าวโทรศัพท์ฉันหาย โทรศัพท์ฉันหายฟรี
ไปเปิดเพลงดังแท้ดิ ไอ้ ปูนพากันเฮอน้อง พูนพูน พูนน้องก็พอน้อง
โอ้ยโอ้ย
พูนมันเฮ็ด
นอน นอน นอนเร็ว มามาลุกลุก ลุกแค่ไม่ขึ้น
ห้องแทบแตก
มาเล่นกิ๊กจ้ากิ๊กจ้า นี่ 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 กิ๊กจ้า นี่คือน้องมังกร ทำไมน้องมังกรตัวใหญ่แท้
น้องอยู่ไสเอ้า อย่าผมนะเลยติร้อยก็คือบอตัวบาง
จ้า เอาน้องขึ้นเอาน้องขึ้น
จับน้องมาลูก
ไอ้จิ๊กน้อง อ๋อ
ไม่ได้เยี่ยวน้ำน้ำในนมน้ำในขวดนม
น้องไม่ได้เยี่ยหรอกน้องใส่แบบพวกเราเลย
อืม บ่พากันอัดสีมาบ่ บ่ร้อย เสียงรถไผน่ะ
อุ๊ยที่กันยุงเหรอ
อืม
ฮะ กันยุงให้ตุ๊กตา
อืม
Oh my god มันจะบ้ากันไปแล้ว กันจริงเหรอ
อืม
โอ้ย กันยุงให้ตุ๊กตา เมื่อไหร่
หาแล้ว
ฮะ
หาแล้ว
โอ้ยไหนไหน
นั่นเด้
นี่ไง โอ้ยจะเอาขึ้นทำไมเนี่ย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 
อืม
ดูดูหน้าตา ดูหน้าตาดิ โอ้ยโอ้ย No No
เปิดแอร์สาวหู เขาลุมน้อง
สองคนลุมสองลุมหนึ่ง
อืมตีน้องไปยังสู้สู้ตี <laughs> วะตีบักน้อยคือเพื่อนแท้ อ่ะหมอน้อยสิได้นอนอยู่บ่
แม่
พี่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 น้องมองได้แพ้
มานั่งดีกว่า นั่งดีกว่า มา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 หมูเฮลหมูเฮล
สองทุ่มแม่จะไปส่งข้างบนหนู ไม่ใช่
ฉันนั่งบนนี้ No มามามา นั่ง
โอ้โห
โสพินดังดวง
โอ้ก่อนขี้ดื้อเลยบ่ อ้าระวังเหยียบน้องระวังเหยียบน้อง
ปิญญาภาโสพินเดือนดวง
นอนลูกนอนนอน หลับตาหลับตา เมียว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  เมียวเมียวเมียว
แมวแมว แมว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 
โดยโดยขอบใจเด้อ
หัวตกนั่นน่ะ หัวมาดึงข้อมืออีก
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
คอหักนะ
ข่อยปังลงนะ เกาะมันตีลังกา
ได้ปล่อยไปเลยแล้วกัน
นั่นมันก็แมน
เพราะมัน อย่าเห็ดเอื้อเห็ดอ้าไอ้ลูก ผู้ กิ้งยุงผู้
ของถุงกว่าแล้วส่งไปให้มัน
หามหามหามอย่าเห็ดเอื้อยมึงนี่ ลูกเจ้าของบ่ได้ยากบ่ได้สอ เอาลูกหมูมาสอนี่ มันกอกจะขี้หัวมันโลดสบายดีปะลุงก่อน งามงาม หามน้ำหามน้ำ
สวัสดีลูกสบายดี
สบายดีเด้อเก่งเก่ง
น้องสบายดีแล้วน้องนะ
อืม มือเดียวอีก
อืม ยังลุงหมดบ่
บัดบ่ คอยเขาออกคอยออกนอกเด้อย่านยุ่ง
เอาทางนี้ใกล้ ใกล้มาละเขาปูทางนี้
แค่นี้บ่มีบ่ลอง
นี่ลุง นี่สิตรงนี้
ป้องบักหลาลองดู
เอาลงลง
ลองดูให้พอถ่ายคลิปให้แม่
อย่าอันเดียวนี่มาพอท้ายรูปพอสิลองขุด
อืมเดี๋ยวหนูเจ็บอ่ะ นั่งเบิ่งลูกนั่งเบิ่งเออเก่งเก่งเก่ง
เอ อ นั่นนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอ้ายสิล่มอ้ายสิล่ม ลองคันปลาปุ๊บพอจะได้คู่
ไปไปหาพ่ออุ้มรถไปไปหาพ่ออุ้มดูนะโอ๊ยไก่ ไก่ไก่นั่งเบิ่งน้ำยาลูก
เห็นหูบ่
เทิงเลยเด้
ถึงเลย
ตัวแม่
ปลาตื่นขนาดพี่น้องตัวนี้ รอเบิ่งแถวคันนี่ก็อาจสิมีเด้นี่
ไป
รอเบิ่งแถวนี้อาจสิมี
เออเลาะลงแค่นี้เนาะ
ไป
มาไก่มา
เออพอถือให้พอถือให้จังนั้นมันหลุด บ่ลงพี่น้องเอ้ยลงบัดน้องญาติคู่ไปก็อยากถือคู่ อยู่แต่ในแอวพออยู่ตอนนี้
อ่าไม่ใส่ กล้วยเดียวนะ
ไปไปขี่รถขี่รถไกลขี่รถ ลัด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  ลัดรถลัดรถ แต้วแม่ก็บ่ให้ขี่นำ <laughs> ไปไป หัวอีก หัวอีกเขาบ่ให้ขี่นำ แล่นแล้วบัดนี้แล่นแล้ว สิไปหารถแล้ว เนาะ
แมว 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 นี่ แมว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  อืมอืม
บ่เฮ็ดแม่ลูก ตาอยู่ไสตาอยู่ไสสิบอกปลาลุงดู ตาบ่ทำอยู่ไสสิดู เบิ่งแม่สิสอน หันมา ตา
ลูตา
ดัง ปาก หู
บะ
ดัง
มี
ดังว่าดู หู
ไอ นี่
ดังแม่
อามี
ดังแม่ ห้องแม่ก่อน
มี
ห้องแม่ดู
มีเมียวเมียวเมียว
ไม่เมียวไม่เมียวอีกเลย
จ้า น้อง อืม
มือนะ
นี่
มือ
ดู
หึ ดัง
อืม
ไปคืนนอนไป
เฮ้ เฮ้ เฮ้